อีกกลุ่มก้อนหนึ่งยังไม่จัดเป็นคลัสเตอร์ใหม่แต่จำนวนผู้ติดเชื้อก็พุ่งทะยานขึ้นทุกวันครับกรุงเทพมหานครคือกรุงเทพมหานครเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเก้า รายกลายเป็น เก้าสิบสี่ รายนะครับต้องมีการประกาศยกระดับหลายอย่างเลยฮะทั้งมีการคุม ห้า สถานที่สนามม้าสนามชนไก่สนามซ้อมชนไก่สนามชนโคสนามกัดปลาหรือสนามแข่งอื่นๆในลักษณะทำนองเดียวกันอาบอบนวดและสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายกับสถานบริการ กำหนดให้มีคำสั่งปิดตั้งแต่ ยี่สิบเก้าถึงสี่ มกราคมนะครับแล้วก็จะมีการเฝ้าดูแลสถานการณ์การแพร่ระบาด จำเป็นต้องขยายวันออกไปอีกหรือไม่เดี๋ยวทางโฆษกกรุงเทพมหานครบอกว่าต้องมีการประเมินกันอีกครั้งนอกจากนี้โรงภาพยนตร์โรงละครโรงมหรสพสถานที่จำหน่ายอาหารสุราเครื่องดื่มอื่นๆจัดให้เป็นการแสดงดนตรีหรือการแสดงเพื่อความบันเทิงก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการควบคุมด้วย
ค่ะก็คือเขาจะเปลี่ยนสถานบริการเป็นร้านอาหารขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ก็จริงแต่ต้องปิดบริการก่อนเที่ยงคืนนะคะพวกผับบาร์คาราโอเกะห้ามเต้นห้ามรำวงห้ามมีบริการปรนนิบัติลูกค้าห้ามบริการร้องเพลงกับลูกค้าอย่างนี้เป็นต้นผับบาร์คาราโอเกะต้องปิดก่อนเที่ยงคืน
ฟังเสียงท่านโฆษกหน่อยครับ
โดยเราจะสั่งปิดสี่สถานที่นี้เลย ไม่ใช่แค่เป็นการออกมาตรการควบคุมเหมือนที่ผ่านมาเนื่องจากสถานการณ์ค่อนข้างจะ น่าเป็นห่วงในตอนนี้นะครับ คือเราต้องการจะลดผลกระทบทางเศรษฐกิจให้ได้ได้มากที่สุด อย่างที่ผมได้เรียนไป โดยช่วงเวลานี้เราจะต้องการดูเพราะเป็นช่วงเวลาที่หัวเลี้ยวหัวต่อ ถ้าเกิดจำนวนผู้ป่วย ลดลง แล้วก็ไม่อยู่ในขั้นที่น่าเป็นห่วง เราก็อาจจะเปิดเลยในวันที่ห้า แต่ถ้าเกิดสถานการณ์แย่ลงเราก็อาจจะมีมาตรการที่จะต้องควบคุมเข้มขึ้น หรือมาตรการในการต่อการควบคุมสถานที่เหล่านี้นะครับ
ทางโฆษกเนี่ยช่วงท้ายก็ขอโทษอีกครั้งขอโทษทุกวันเลยนะครับเรื่องของไทม์ไลน์ที่ออกมาล่าช้าส่วนหนึ่งต้องขออนุญาตเจ้าของสถานที่ในการเปิดชื่ออีกส่วนหนึ่งคือ ไม่ค่อยให้ความร่วมมือครับสำหรับผู้ป่วย เวลาสืบสวนสอบสวนโรคเนี่ยข้อมูลมันไม่ชัดเจนก็เลยยังเปิดไทม์ไลน์กันไม่ได้ก็เลยต้องรอ